สวัสดีค่ะ ร้าน Fresh Sealer นะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานตัวเครื่องรุ่นคริสตัลสีดำนะคะ เป็นโมเดลใหม่ของเครื่องรุ่นนี้นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีฟังก์ชันการใช้งานตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาให้หนึ่ง หนึ่งฟังก์ชันนะคะ สำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตามันจะคล้ายกับเครื่องรุ่นเดิมเลย แต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเข้ามาให้นะคะ จะเป็นการทำงานที่เหนือกว่ารุ่นเก่าขึ้นมานะคะวิธีการใช้งานก็คือเสียบตัวปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วจะมีไฟติดขึ้นมาที่ตัวฟังก์ชันให้เราเลือกโหมดการใช้งานได้ค่ะ ตัวนี้จะแตกต่างจากตัวรุ่นเดิมนะคะ วิธีการใช้งานก็เราแกะตัวกันกระแทกนี้ออกจากตัวเครื่องก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่ตัว product ของเราค่ะ วัดขนาดตัวถุงให้พอเหมาะกับตัว product ที่เราจะใช้ดูดสุญญากาศนะคะ ตัวถุงนี้เป็นถุงที่ทางร้านขายจะเป็นถุงสุญญากาศลายนูนค่ะ อย่างที่เคยอธิบายไปแล้วในคลิปวิดีโอก่อนๆหน้านี้นะคะ ก็คือตัวถุงรุ่นสุญญากาศลายนูนนี้จะใช้กับตัวเครื่องอัตโนมัติที่เป็นลักษณะนี้โดยเฉพาะค่ะ หรือ สามารถใช้ตัวถุง สุญญากาศแบบจีบแบบขยายข้างอย่างนี้ก็ได้สำหรับลูกค้าที่ซีลพวกข้าวสารข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตัวเครื่องนี้สามารถใช้ได้ใช้งานได้ดีกว่าตัวเครื่องรุ่นเก่า คือจะไม่เกิดรอยรั่วหรือว่าอากาศเข้าหลังจากที่ซีลผ่านไปแล้วเป็นเวลานานอย่างนี้นะคะ ตัวเครื่องรุ่นนี้สามารถใช้ได้ แต่ถุง แบบถุงแก้วแบบขยายด้านข้างนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เนื่องจากว่าตัวถุงแก้วนี่มันไม่ใช่ถุงสุญญากาศที่ทำมาโดยเฉพาะนะคะ เวลาดูดสุญญากาศไปเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่ามันจะกรอบทำให้สามารถเกิดรอยรั่วขึ้นมาได้ ตัวถุงชนิดนี้เลยจะไม่สามารถเก็บแบบดูดสุญญากาศได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ โอเค เรามาดูกันที่ถุงสุญญากาศลายนูนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกรดเป็น food grade นะคะ สามารถใส่พวกอาหารอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ทนความร้อน ทนเเข้าไมโครเวฟ เข้าตู้แช่แข็ง ไม่กรอบไม่แตกนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยว ดูวิธีการใช้งานตัวเครื่องกันดีกว่านะคะ เมื่อเราตัดตัวถุงตามขนาด product ที่เรา นำมาเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่ามันจะเป็นท่ออย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูดมาซีลตัวก้นถุงก่อนนะคะ เปิดตัวเครื่องขึ้นมาค่ะ แล้วก็วางตัวถุงไว้ เวลาเราจะซีลปิดก้นถุงธรรมดาให้วางตัวถุงเหนือยางซีลสีดำ เอ้ย สี สีเทาค่ะ ขึ้นมา ซีลปิดก้นถุงธรรมดาเหนือยางซีลสีเทาขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วปิดตัวเครื่องลงไปสองด้านค่ะ และกดปุ่มซีล โดยที่ตัวฟังก์ชันนี้แล้วแต่เรานะคะ คือจะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่เราแค่ซีลปิดปากถุงเฉยๆนะคะ ซีลทำให้มันเป็นก้นถุง เมื่อไฟดับแล้วเรารอสักครู่หนึ่งแล้วเราก็เปิดตัวเครื่องออกมาเพื่อให้ตัว ความร้อนเนี่ยมันหลอมดีๆหน่อยนะคะ พอเราได้ก้นถุงมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ตัวผลิตภัณฑ์ product ของเราเข้าไปค่ะ ก็จัดรูปร่างให้สวยงามหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดูดสูญญากาศวิธีการดูดสูญญากาศให้วางตัวปากถุงเหนือตัวยางสีดำนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ตรงช่องนี้เป็นดูดอากาศเข้าไปนะคะ แต่อย่าวางปิดตัวรูนี้นะคะ ตัวเครื่องหน้ากว้าง สามสิบ เซนอ่า แต่ว่าสามารถดูดใช้ถุงสูญญากาศ เอ้ย สามารถมีใช้ถุงเนี่ยหน้ากว้างได้สูงสุด ยี่สิบแปด เซนค่ะ ทางร้านจะขายถุงหน้ากว้าง ยี่สิบแปด เซน และก็ถุงหน้ากว้าง ยี่สิบสอง เซนนะคะ สองไซส์ค่ะ อันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ วางเหนือตัวแถบยางสีดำขึ้นมานะคะ แล้วก็กดปิดฝาเครื่องลงไปค่ะ เสร็จแล้วตัวนี้เราจะลองใช้ฟังก์ชันเดิมดูก่อนนะคะ เป็นฟังก์ชัน dry ค่ะ ก็คือเป็นดูด เราก็กดดูดสุญญากาศไปนะคะจะเห็นว่าฟังก์ชัน dry นี้ค่ะ ไฟติดสามดวงเลยนะคะ ฟังก์ชัน dry นี้ก็คือจะดูดพวกของแห้งเลยนะคะ ก็คือเวลามันดูดเนี่ย มันจะดูดระหว่างดูดไปเนี่ย มันจะซีลปิดปากถุงให้ด้วยเลย ดังนั้นถ้ามันเป็นของที่มีน้ำเนี่ย เวลามันดูดปั๊บ น้ำตัวน้ำมันจะเข้าไปในตัวเครื่องทำให้เสียได้ ตัวนี้ก็คือเราไม่รับประกันตรงนี้นะคะ ถ้าเราใช้โหมดฟังก์ชัน dry ค่ะเพราะว่าตัวเครื่องมันจะดูดอยู่ระหว่างดูดเนี่ยซีลปิดปากถุงให้เลย ถ้ามีน้ำน้ำจะเข้าเครื่อง เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ พอเราซีลเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดตัวฝาเครื่องขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็มาดูตัวฟังก์ชัน dry นี้แถบซีลจะเอ่อเล็กกว่าตัวฟังก์ชัน moist นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัวแถบซีลนี่จะเอ่อมีขนาดความหนาเท่ากับตัวเครื่องรุ่นเก่านะคะ ถ้าเป็นฟังก์ชัน dry นะคะทีนี้เรามาดูตัวฟังก์ชันใหม่ที่ตัวเครื่องรุ่นใหม่นี้เราทำขึ้นมาพิเศษนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ อ่า เราก็ตัดตัวถุงเก่าออกก่อนค่ะ เสร็จแล้ว อ่า เราก็จะนำถุง ถุงที่ทางร้านขายนี้จะเป็นพิเศษหน่อยก็คือถ้าเราไม่ได้ทำฉีกขาดตรงไหนเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกรอบนึงนะคะ ก็ใส่ตัว product เข้าไปค่ะ ทีนี้เราก็เปิดเครื่องคราวนี้เราจะมาลอง test ตัวฟังก์ชัน Moist ดูนะคะ วิธีการใช้งานนี้ติดตัวเครื่องลงไป เลือกฟังก์ชันโหมดอยู่ที่ Moist นะคะ หลังจากนั้นเรากดดูดสุญญากาศปั๊บ สังเกตจะเห็นได้ว่าอพอมันดูดสุญญากาศเสร็จปุ๊บไฟตัวสุญญากาศนี้ดับและมันถึงจะค่อยซีลนะคะ ตรงนี้ก็คือเหมาะสำหรับตัว product ที่มี moisture มีความชื้นนิดๆ เวลาตัวเครื่องมันดูดสุญญากาศเข้าไปแล้วปึ๊บดูดเสร็จตัวเครื่องมันจะซีลทีหลังค่ะ ก็คือไม่ได้ดูดค้างไว้ทำให้ตัวน้ำเนี่ยไม่ได้เข้าไปในตัวเครื่องมากนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องรุ่นนี้ไม่สามารถดูดของที่เป็นน้ำได้นะคะ moist นี่ไม่ใช่คือน้ำแบบเยิ้มอะไรขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ โอเค พอไฟดับเรียบร้อยแล้วเราเปิดตัวเครื่องออกมาค่ะ ฟังก์ชัน moist ที่ทำขึ้นมาใหม่นี้จะเห็นได้ว่าแถบซีลจะหนากว่าฟังก์ชันตัวเก่าที่ของเครื่องรุ่นรุ่นเก่านี้ทำมานะคะ เทียบแถบซีลดูค่ะ ทีนี้คุณลูกค้าก็ต้องไปเลือกให้เหมาะสมว่าจะใช้ฟังก์ชันไหนสำหรับตัว product ของคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้โอเคค่ะสำหรับข้อดีของฟังก์ชัน Moist ที่เราทำขึ้นมาสำหรับเครื่องรุ่นใหม่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในวิดีโอถัดไปนะคะ ว่ามันสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะคะสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ